เป็นคู่รักที่ทำให้ เอฟ ซี ฟินจิกหมอนกันเรื่อยๆนะคะสำหรับคู่ของพ่อกระรอกน้อยอ๊อฟ ศุภณัฐกับลูกทุ่งสาวเสียงดีธัญญ่าอาร์สยาม ที่ล่าสุดควงแขนกันทำโปรเจกต์พิเศษ จะเป็นโปรเจกต์อะไรหวานขนาดไหนไปฟังกันค่ะ
ก็อันนี้นะคะเราก็จะมาฝากผลงานเพลงนะคะ ที่หลายๆคนถามมาว่าเพลงโสภาเนี่ย ใครเป็นคนต้นคิด
นี่
คะ
ครับ ต้นคิดเนี่ยตอบแทนได้เลยนะครับว่านั่นก็คือน้องธัญญ่านั่นเองครับ เพราะว่าน้องเขาปีนี้เนี่ยก็ให้เพลงนี้เนี่ยเป็นของขวัญวันเกิดของอ๊อฟนะครับ
ใช่
ก็ ก็ถือว่าเป็นมิติใหม่นะ <chuckles> ของในเรื่องของขวัญวันเกิด เพราะไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าอยากทำให้นะคะ เพราะว่าเหมือนแบบตั้งแต่เราฟังครั้งแรกอะก็รู้สึกว่าเออเพลงเนี้ยมันมันเหมือนแบบมันเข้ากับพี่อ๊อฟมากๆ แล้วก็คนที่แต่ง อ่าคำร้องทำนองนะคะ ก็จะเป็นน้องหนามเตย
ครับ โมเมนต์แรกเลยที่อ๊อฟได้รับเพลงนี้แล้วกันเนาะ ก็คือ เอ่อ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม น้องธัญญ่าเนี่ยเขาก็ เอ่อ กินข้าวกินปลาอะไรกันเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะ อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็แบบ เออ ให้ผมมา มานั่งที่หน้าทีวีนะครับ แล้วก็เขาก็เซอร์ไพรส์เลยบอกว่า
อืม
นี่มีเพลงให้ฟัง พอฟังปุ๊บบอกว่าให้เป็นของขวัญวันเกิดนะ ผมก็งงมากเลยนะครับ
<laughs>
ว่า ฮะ แล้ว เอ่อ ซิงเกิล ให้ซิงเกิลเป็นของขวัญวันเกิด แล้ว แล้วลุงจะเอาไปใช้ยังไงอะ <chuckles> เพราะเพราะเพราะต่างคนต่างมีค่ายทั้งคู่
ใช่แล้วก็ ความพิเศษก็คือหนูได้มีโอกาสได้แบบเล่น MV ให้พี่อ๊อฟนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเออเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงของคนสวยอะเราก็อยาก
<chuckles>
<laughs> อยากเล่นน่ะเอออยากแบบอยากเล่นเป็นคนสวยบ้างอะไรเงี้ยอืม
เหตุผลของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่าเห็นผมเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมแบบเออเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะชมกันเลยอะไรเงี้ยว่าแบบน่ารักหรือสวย
<laughs>
ก็เลยแต่งเพลงนี้เนี่ยมาเพื่อให้ผมอะแบบเออมาร้องให้เขา
ใช่ใช่
มาชมมาชมเขาว่าเขาสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้เหมือนนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่ได้แบบมีเส้นเรื่องอะไรเยอะเลยค่ะ ก็คือแบบเหมือนเป็นเรื่องของหนุ่มสาวแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วก็แบบไปปิ๊งกันอยู่น้ำตกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนหลุดเข้าไปในอีกโลกความฝันหนึ่งก็จะมีในส่วนของแบบชุดไทยที่แบบ
อืม
อลังการมากๆนะคะ เราไปถ่ายกันที่นครนายกมีฉาก love scene แบบจูบด้วยถามว่าเขินไหมคือเขินมากแล้วก็แบบคือมีการซ้อมเนาะซ้อมแบบซ้อมกันที่บ้านก่อนว่าแบบ
อือฮึ อืมอืมซ้อมมองซ้อมมองแบบ
ซ้อมมองตา
ลองมองดูมองลองมองกันดูซิอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ย
เออเออซ้อมมองตา
มันจะอินกันได้ไหมแล้ว
แล้วปรากฏว่าก็คือขำกันมันตลกอ่ะทุกคนมันแบบ
ไม่เขาอะขำคนเดียวผมไม่ได้ขำ
ไม่ลุงก็ขำเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ผมเล่นได้อะแต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยน้องอะแหละที่แบบต้องต้องนิ่งอะต้องนิ่งแบบกลั้นขำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราทำเอาใจแบบ เอฟ ซี เอ่อช่อง เอ วาย ด้วยแล้วก็ทำเพื่อแบบเป็นเรื่องราวความทรงจำของเราสองคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เก็บไว้เป็นภาพแบบประวัติศาสตร์
อือหือ ใช่มันไปดูความยิ่งใหญ่ของ MV ผลงานของเรากันได้นะครับที่เอ่อช่องเอ
ค่ะ เอ วาย Channel ค่ะ
วาย Channel ครับกับเพลงโสภาครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปค่ะ ตามไปฟินกับโปรเจกต์นี้กันเยอะๆนะคะอู้อิจฉา